สวัสดีวันนี้ผมมาจะมาเสนอเมนูผัดกระเพราให้ทุกคนกินกันครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ผมว่างจากการทำงานได้โอกาสทำอาหารเช้าให้ทุกคนได้ลิ้มลอง
เออนั่งอยู่นั่นล่ะ
เมนูหลักๆวันนี้ก็จะใช้เนื้อหมูเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารซึ่งเริ่มแรกเราก็จะดังไฟก่อนเลยอันดับแรก
ที่ว่าสิอยู่ ทางอยู่กับเป็นยังจังสีใส
ควันก็จะเยอะหน่อยนะครับมันเป็นเรื่องปกติมันก็จะไง่ายๆเป็นตาหน่าย ตอนนี้เราก็ได้เนื้อหมูติดมันมาก้อนใหญ่ๆแต่มันดันเป็นน้ำแข็งเพราะเราแช่ไว้ในตู้เย็นนานไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บเพราะผมเป็นพ่อครัวเชฟกระทะบิน
มันแข็งซื่อมัน
ต่อไปเราก็จะเด็ดใบกระเพราไว้เยอะๆนะครับ สำหรับใครที่หิวก็ทนทนดูไปก่อนนะครับ ผมก็ท้องฮองจอกจอกคือกัน
บางคนก็ใส่เป็นการเลยเด้เดี๋ยวเอาไปให้ลูกกินนะมันมากิน
ก็มันมากิน
ตอนนี้ถ่านเราก็ดังจนแดงได้ที่แล้วนะครับ อย่าเผลอเอามือไปแอตนะครับ อย่าหาว่าบ่สอน เดี๋ยวมือมันสิโพงเอาเดะ วันนี้ผมก็ได้รับบทเป็นพ่อครัวหนึ่งวัน
ก็จะว่า
เพื่อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าสิได้ลิ้มรสชาติอาหารอันโอชะสุโกยอไมยมก ต่อไปนี้ผมก็จะบรรเลงฝีมือในการใช้อีโต้ สับๆให้หมุนหมุนโป๊ะโป๊ะโป๊ะกระโทกกระแทกกระเถาะเถาะของแท้แท้ว้า ผมบอกได้เลยว่าใครที่ได้ชิมฝีมือของผม คุณจะได้รู้รสชาติอร่อยถูกใจแต่ไตถูกตัด คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำ กรอบคำเดียวนอกนั้นเหนียวหมด คำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียงพามพาม ยืนหนึ่งเพราะเราพึ่งผงชูรส สดใหม่ใหม่วันต่อวัน วันละจานสองจาน กรอบดังกอแร้วบฟันแตกดังแกแร้บอ อร่อยเกินร้อยให้น้อยเป็นเอกลักษณ์ ที่ชอบเรียกมาซื้อก็เพราะอยากยื้อเธอไว้นานๆ คำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์ คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปติดคอ คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปไตวาย คำแรกประทับใจคำต่อไปประทับส้วม ยืนหนึ่งเรื่องความกรอบเคี้ยวจนหอบก็ยังไม่แตก ตอนนั้นเคี้ยวอยู่บ้านเอา ตอนนี้นอนโรงพยาบาลเฉย กรอบเหงือกสั่นสนั่นถึงแกนสมอง กินชาตินี้ย่อยอีกทีชาติหน้า อร่อยถูกใจประกันภัยไม่รับเคลม รสชาติไม่ต้องพูดถึงรสปอเต็กตึงมารอแล้ว ต่อไปนี้ผมก็จะให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ ได้ชิมอาหารของผมไปพร้อมกันสาธุเก้าสิบเก้า จากนั้นเราก็ได้เวลาเอาพริกกระเทียม ลงในครกแล้วก็ตำตำตำให้แหลกละเอียดอย่าให้มันเหลือเป็นตอนใหญ่เดะ มันสิบ่สุกเอา กระเทียมมันกะสิแข็งๆจักหน่อยสงสัยสิบ่ได้กินง่ายดอกมื้ออนี่
ตัวนั้นมันเขาบ่ได้เอามาให้
แกะจะไปแกะมาก็เริ่มจะปวดมือ
เขาว่ามันเอาใส่ตัวแบบมาใส่แต่กะเพราบ้านเขาก็สิใส่ตัวนี้
ก็บ่ใส่ตัวนี้
นี่จะไปสับที่ตัวนี้ใส่ใส่หมูสิบ่ได้ไปสับ
สับไว้ซื้อ
ตอนนี้สิริก็ขอยุติเสียงไว้
ไอ้ข่อยใส่ซื้อเป็นเอามา
แต่ปรุงมันหอมนะมันเข้มบ่
จากคราวก่อนเว้ามาโดนหลายชั่วโมงแล้วสิริเจ็บกระดอเฮ้ยไม่ใช่สิริเจ็บคอ
พอเรื่องที่บ่เผ็ดนี่บ่พริกมันก็เลยเอาหน่วยใหญ่เลยมันมีแต่หน่วยเล็กๆมันถึงงาม
สำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วถูกใจ
บ่บ่เผ็ดเด้อสิเฮ็ดแบบบ่เผ็ดแล้วก็หวานเลี่ยนไปเลยได้นะ เขาอยากเอาแบบหอมใบกะเพรา
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยแน่เด้อ สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆมาให้ซุมเจ้าเบิ่งต่อไปบายบายจุ๊บดักสิริฮักซุมเจ้าทุกคนเด้อ
เร็วบ่ทายเองอ้าวบ่น้ำมันเอาลงไปได้เลยบ่ มันสิบ่ไหม้บ่
เออ
เฮ็ดมั่วเด้อเซิง ไหม้
ใส่อยู่ใส่บ่ได้ใส่หลาย
ไหม้มันสิรู้ไหล
เราใส่หลายมัน
สร้างมาเฮ็ดสูตรกิน
เราอย่าใส่หลายใส่หลายอมมันอมน้ำมัน บ่ต้องอมน้ำมัน
แต่ว่ามันไหม้เร็วอยู่ เคยเห็นมันไหม้แล้วก็เลย
น้ำมันอยู่นี่มันมีแล้วเข้าใจบ่
ตายบ่ให้ปั้น หั่นตับเข้าไปนำยังบ่ ตายแล้วเด้ ให้ฉัน พอแล้วได้บ่พ่อหนุ่ม นะ เดี๋ยวมานั่ง ลืมเอานั่นออกนะ
เอากระสอบไป